นี่นี่นี่ภาพนี้เลยนะฮะ นี่ครับภาพนี้ฮะ อ่ะคุณดู คุณดูนะ นี่นะ ภาพนี้เลยนะ อ่ะคุณรู้สึกเหมือนกับผมไหมฮะ รู้สึกอยากทานเหมือนกับผมใช่ไหมฮะ มันน่าทานจริงๆนะคุณ เป็นไงครับ ค่อนข้างมืดหน่อยครับแต่เราเปิดไฟช่วยก่อนดวง อ่ะ ยัง ยังเนาะ ต้องสงสัยอีกดวงนึงละ ปึ๊บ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  อ่าไฟติดแล้ว ดีขึ้น อ่าดีขึ้นนะครับทำดีแล้วแต่ว่ารู้สึกว่า อ่า มันน่าจะต้องเชิดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เราเอาอะไรรองนิดนึง เอาอะไรดีเอานี่แล้วกันกระเป๋าตังค์ อ่าเอารอง นิดนึง เพื่อให้หน้ากล้องมันเชิดขึ้นแบบนี้ อ่า พอได้ พอได้ อัลฮัมดุลิลละครับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมมี ร้านที่จะมาแนะนำร้านหนึ่งครับก็คือมันมันช่วงเช้าแล้วผมเปิด โทรศัพท์ขึ้นมาและเห็นภาพภาพหนึ่งเนี่ย ผมเปิดภาพนี้ขึ้นมาปุ๊บผมถึงขั้นแบบว่า เข้าไปหาสถานที่พิกัดร้านเลยว่าอยู่ไหนนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับก็ มันคลับคล้ายคลับคาครับว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับอยู่แถวๆพัฒนาการนี่แหละเพราะว่าจำ ถนนได้แต่ว่ามันก็มีภาพนิมิตบางส่วนนะครับ ตัดสินใจเลยครับโทรอ่าเขามีเบอร์อยู่ที่เพจ นะครับร้านนี้มีชื่อว่า โจ๊กนิยะเต็นท์แดงนะครับ เต็นท์แดงจริงๆมีอยู่เต็นท์เดียว แล้วก็จุดสังเกตก็คือมันอยู่ข้างเต็นท์เขียว เอ่อเข้ามาจากซอยพัฒนาการสามสิบนะครับเข้ามาจากซอยพัฒนาการสามสิบนะครับตรงเข้ามาเจอสี่แยกเลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวามาสักสามร้อยเมตรครับอ่าเลี้ยวขวามาสักสามร้อยเมตรนะฮะ ก็จะเจอ เต็นท์สีแดงครับอยู่ทางขวามือ นะครับอยู่ทางขวามือเดิมสถานที่ตรงเนี้ยเป็นเอ่อร้านอ่าขาย ข้าวสารอ่าเป็นร้านขายข้าวสารเก่าแก่ร้านหนึ่งเลยนะครับของอ่าพัฒนาการยี่สิบพัฒนาการสามสิบนะครับหลายคนรู้จัก น่าจะรู้พิกัดแล้วผมก็ไปจัดมาเลยฮะนี่ดูก่อน นี่นะ อันนี้คือโจ๊กไก่นะครับ โจ๊กไก่ นี่โจ๊กไก่นะ อันนี้คือหน้าตาอยู่ในถุงนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมันลงใส่ใส่ถ้วยนะครับ ใส่ถ้วย แล้วเดี๋ยวดูว่าใกล้เคียงกับภาพภาพนั้นไหมนะครับ แต่สิ่งที่เราจะขาดไปก่อนเลยนะครับ บอกเลยว่าก็คือไข่ลวกนะครับ ที่ร้านก็มีนะ มีให้เลือกนะครับ ถ้าท่านอยากที่จะทานโจ๊กแล้วก็มีไข่ลวกด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้นะครับ สั่งเพิ่มได้ คือเราอยากได้หน้าตาเหมือนกับในถ้วยภาพในถ้วยนั้นเลยนะฮะ เราจะทำยังไงนะครับ ก็คือเราไม่ได้แยกผักมา จริงๆมันสามารถแยกผักได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถที่จะสั่งได้ด้วยว่าเอาเอาขิงหรือไม่เอาขิงนะครับ แยกผักคือไม่เอาผักโรยมาบนข้าวเนี่ยได้นะครับ ซึ่งร้านเนี่ยมีโจ๊กเนื้อกับโจ๊กไก่นะครับ ราคาก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ อันนี้โจ๊กไก่นะครับ ผมเลือกโจ๊กไก่มา แล้วก็ให้ใส่ผักมาเลย ทีนี้เราจะทำยังไงครับ ให้อ่ามันอยู่ในถ้วยโดยที่ปกติแล้วเราก็จะต้องรัดหนังแก้หนังตรงเนี้ยออกแล้วเราก็เทใช่ไหมฮะ มันก็จะทำให้ผักที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ มันมันอยู่ข้างล่าง มันโดนทับอยู่ เราจะทำยังไงให้มันอยู่สภาพนี้เลย อ่า มาดูว่าจะสำเร็จไหมนะ หรือว่าจะออกนอกถ้วยก็ไม่รู้ บิสมิลลาห์ เอาแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า นี่ แล้วก็อย่าลืมเอานี่ออกนะ อ่า ออกมาแล้ว ติดอยู่นิดนึงครับ อยู่นิดนึง อ่า อ่า ปึ๊บ อ่า นี่ ใกล้เคียง ใกล้เคียง อ่า จริงๆ ถ้าอยากจะให้เหมือนในภาพจริงๆเลยเนี่ย เราต้องสั่งไข่ลวกด้วย อ่า ฟืด เอาแล้วฮะ อ่า นี่ แน่นๆเลยนะ มีข้อไก่แล้วก็มีทั้งไก่สับด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการนำโจ๊กลงไปในถ้วยนะครับ ด้วยกับวิธีที่ไม่แกะหนังข้างบนนะครับ อยากจะให้มันใกล้เคียงกับภาพต้นฉบับมากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้หลังจากนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขออนุญาตรับประทานโจ๊กนิยะเต็นท์แดงอย่างเป็นทางการณบัดนี้สำหรับใครที่อยากจะทานนะครับ ใครที่อยากจะแวะมาชิมนะครับ ก็สามารถที่จะแวะไปได้หรือทักถามเข้าไปได้ใน Facebook นะครับ เพจ Facebook โจ๊กนิยะเต็นท์แดงนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ สอบถามได้วันนี้ร้านเปิดไหมอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้ Around the House อยู่แถวบ้าน ลาไปทานโจ๊กก่อนครับ อื้อหือคุณ รีบเลย ไปเร็ว เดี๋ยวหมด